กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุขุทุกคนพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่เตียงทอง channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้บ่เตียงก็ยังทันได้ออกไปเวียกพี่น้องเลยเนาะอ่ายังอยู่เฮือนพี่น้องเลยก็เลย อ่าสิมาอัดคลิปเบิ่ง สาวใบเฟิร์นเพิ่นล่างอ่า สบายดีพี่น้องแน่
สบายดี
เพิ่นล่างหน้าบ้านพี่น้องเลยเนาะ อ่า หลานก็มาพอดีฮะมาพี่ชาย กวดหน้าบ้านเนาะฮะ น้องบิวลี่ก็นอนพี่น้องเลยเนาะ พอดีเพิ่นทำความสะอาดหน้าบ้านน้องบิวลี่เพิ่น อ่า นอนพี่น้องเลยมีเวลาเนาะ อ่า มาพี่นะ ชายมาสบายดีพี่น้องด้วยฮะ
ไม่ใช่เสียงเนี่ย
สบายดีเออ เอาอันนี้ก็ลานเนาะพี่น้องเนาะลานชาว ลูกอนาชาวเย็นบ้านนาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> อืม เอากวดกวด ตอนนี้ก็ บ่เตียงเนาะพี่น้องเนาะอ่า กำลังเก็บเงินอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าหาเงินได้ก่อนเนาะอยากเปิดห้านค้าให้ อ่าชาวใบเฟิร์นนั่นแหละเพราะว่ามีเดินอยู่ข้างนอกผู้เดิน พ่อแม่บ่เตียงตั้งแต่ก่อนๆพวกพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ามันอยู่ริมทางพี่น้องเอ้ยแต่ว่าตอนนี้ก็ยังบ่มีเงินลงทุนเนาะเฮ็ด ห้านค้าเพราะว่าชาวใบเฟิร์นอยู่กับลูกอยู่เฮือนซื่อๆก็บ่มีแนวเฮ็ดพี่น้องเอ้ยก็เลยมาจากเปิดห้านค้าขายข้าวต้มขนมให้เพิ่นพอได้อ่าอยู่เฮือนแบบว่างๆเนาะบ่มีแนวเฮ็ดก็ ขายข้าวต้มขนมพี่น้องเอ้ยแต่ว่าตอนนี้ก็ยังหาหาเงินหาทุนอยู่พี่น้องเนาะ อยู่เฮือนซื่อๆก็ยันเพิ่นเหงาพี่น้องเอ้ย อืม เอาเอาให้สะอาดเด้อฉีดไปพูนะฉีดไปพู
เออเออสบายสบายจะปวดเออเออมาสิเออสิใกล้เด้อสิเด้อเออ
นี่แหละพี่น้องเนาะเฮือนบ่เตียงกา อ่าสำหรับพี่น้องบางคนอาจจะบ่เห็นพี่น้องก็อยู่ในเนี่ยเนาะเฮือนไม้อ่า เฮือนหลังไม้ธรรมดาพี่น้องเอ้ยแล้วก็ อ่า ก่อพื้น เนาะ ไม้นี่ก็เป็นไม้เก่าตะเฮิงนั่นนะพี่น้องเอ้ยตั้งแต่ข้าวรุ่นบ่เตียงยังน้อยๆเนาะแต่ว่าเอามาทาสีเอาซื่อๆพี่น้องเอ้ย ทาสีโอบเอาไม้มันก็คือคือไม้เนาะพี่น้องเนาะบ่เตียงฮะอ่าก็สิทาสีปีนี้แหละพี่น้องเอ้ย นี่ เนาะ อ่า หน้าบ้านหน้าเฮือนก็อยากฮกๆแน่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ่เตียงอยู่ อ่า กันก็บ่หลายคนเนาะพี่น้องพ่อแม่เพิ่นก็ไปเมื่อให้เมื่อหน้ามีแต่สาวใบเพิ่นอยู่เฮือน แล้วก็ยากลูกพี่น้องเอ้ยบ่ค่อยมีเวลาทำความสะอาดเนาะพี่น้องเนาะ นี่เพิ่นก็กำลังความทำความสะอาดหน้าบ้าน มีโอกาสพี่น้องเอ้ยน้องบิวลี่เพิ่นนอนเนาะ ก็เลยมีโอกาสทำความสะอาดหน้าบ้านจักหน่อยพี่น้องเอ้ยหลานก็มา ฉีดช่อยเนาะ อันนี้แหละหน้าเฮือนบ่เตียงกะ อ่ามีกกไม้ผมกกตะกบแล้วก็ กกไม้หลายอย่างอยู่เนาะพี่น้องเนาะกกยมกกคูนพี่น้องเอ้ยบ่เตียงมักปลูกกกไม้ มักปลูกต้นไม้เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเสียแต่ว่าเดินจากห้อม นั่นก็เป็นเพื่อนพี่น้องอ่าติดกันเลยพี่น้องเห็นเนาะ ก็จะคับแคบแน่ <laughs> ก็นี่แหละพี่น้องเลยก็ นี่ก็มองจอดรถจอดล่างเนาะอ่าอันนี้ก็รถของพ่อบ่เตียงพี่น้องเลยรถจักรเนาะ เพิ่นก็ไปเมื่อหน้ามื้อนี้บ่ได้เอาไปพี่น้องเลยขับรถอีแต๊กไปเนาะพี่น้องเนาะ อืมนี่แหละ เอาล้างให้สะอาดเด้อเดี๋ยวเก็บเงินก่อนเดี๋ยวสิเปิดร้านค้าให้ <laughs> พี่น้องเลยเนาะ อ่าส่วนหลายก็ อ่าอยู่บ้านเมืองเฮาก็บ่มีแนวเฮ็ดพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบ่เตียงมีเงินก่อนเนาะพี่น้องเนาะเก็บเงินเปิดร้านค้า ให้สาวใบเพิ่นเพิ่น พอได้ขายข้าวต้มขนมอยู่เฮือนกับลูกพี่น้องเนาะ อันนี้ก็บ่มีแนวเฮ็ดก็จะเงาๆแน่พี่น้องเอ้ย อืม นี่ก็หลานสาวมาซอยกันเนาะพี่น้องเนาะ เดินกะหอมๆพี่น้องเอ้ยอ่า เพราะว่าถ้าเดินอยู่นอกนะก็มีอยู่เดินตั้งแต่ เดินมูลเดินมันตั้งแต่ก่อนพู้นแหละเนาะแต่ข้าวพ่อแม่พู้นแหละแต่อยู่นอกบ้านพู้นแหละพี่น้องเอ้ยอยู่ทางออกเนาะแต่ว่าก็ยังบ่มีเงินเฮ็ดหยังมันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ก็สิกว้างประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะเบิดเวิงนี่แหละ อ่าแต่บ่เตียงยังบ่มีเงินที่จะปลูกสร้างบ่มีเงินเฮ็ดหัวเฮ็ดไข่พี่น้องเอ้ย เนาะก็มีแต่อยู่เดินในนี่ก่อนอันนี้ก็ติดกันเป็นเดินมูลเดินมั่งทั้งพ่ออันนี้พี่น้องเอ้ย นั่นก็เดินอันน่ะแตะก่อนน่ะเป็นอ้าย เป็นเฮือนอ้ายของพ่อหรือว่าเดินเฮือนลุงนั่นแหละเนาะอันนี้เพิ่นก็เสียแล้วก็มีแต่ลูกเพิ่นอยู่ ก็เดินมูลเดินมั่งอันเดียวกันพี่น้องเอ้ยแล้วก็อันนี้ก็เฮือน อ่ามูลทั้งพ่อบ่เตียงเนาะ อ่า แล้วก็ถ้าเป็นของส่วนตัวบ่เตียงยังบ่มีที่หาโดยโดยตนเองนะพี่น้องเอ้ยมีแต่รถคันเดียวหั่นแหละเนาะ อ่าก็เลยตอนนี้อยากอยากอยากหาเป็นของตัวเองอยู่พี่น้องอยากเปิดร้านค้าร้านขาย ก็ได้ให้ สาวใบเฟิร์นให้ลูกให้เมียแหละขายอยู่เฮือนเนาะพี่น้องเนาะ อย่างน้อยก็บ่เตียงก็ พอได้แบบว่า ถ้าผู้ใหญ่เพิ่นฝากเงินมา ให้ซื้อหันซื้อนี่ไปช่วยเหลือก็พอได้ซื้อในห้างเนาะพอได้เอา อ่ากำดอกกำไรเล็กๆน้อยๆพี่น้องเอ้ยพอได้ซื้อนมให้ลูกกินแหละเนาะ เพราะว่าอันนี้เขากลับไปซื้ออยู่ห้างค้าข้างนอกก็ เอาเงินไปถิ่มให้เพิ่นหลายชื่อแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าบ่เตียงก็คิดมีความคิดว่าอยากมีห้างค้าเป็นของเจ้าของ เพื่อว่าจะซื้อในห้างค้าเจ้าของนะพี่น้องเอ้ยพอได้ซื้อในห้างเมียเจ้าของมาซั่นซะเนาะเปิดให้ สาวใบเฟิร์นอ่าพอได้มีห้างค้าห้างขาย พี่น้องเอ้ยแต่ว่าก็ยังบ่มีทุนดอกตอนนี้เนาะหาเก็บก่อนพี่น้องเอ้ย สะสมไปเนาะ เออสะอาดเด้อ <laughs> มื้อนี้ก็แดดๆพี่น้องนี่เนาะเพราะว่า สองสามมื้อก่อนนะพายุเข้าฝนก็ตกพี่น้องเลย ป้าค่อนข้างที่จะหนักหน่วงอยู่ แต่ว่านี่ก็ได้หยุดสองมื้อแล้วพี่น้องเลย ก็เลยเพิ่นได้มีโอกาสทำความสะอาดหน้าบ้านเนาะ ส่วนหลายก็อยู่ห่มก็ตะกบนี่แหละพี่น้องเลยเนาะอ่า บ่เตียงมักปลูกบ่บ่เตียงปลูกไว้ตั้งแต่ยังเป็นวัยรุ่นผู้ใดพี่น้อง <laughs> เนาะก็ตะกบนี่ก็ อ่าจนกกว่าง่ายๆพี่ทำกระโตคนแหละพี่น้องเลย เนาะหลายปีแล้วพี่น้องเจ็ดแปดปีแล้วแหละเนาะ มันก็ยังบ่ตายเลยพี่น้องเลย เนี่ยหน้าบ้านก็จะคับแคบแน่เพราะว่า อยู่นี่มันอยู่ใจใจกลางครับที่เราเรียกกันเนาะพี่น้องเนาะ อยู่เฮือนมาเตียงก็อยู่ใกล้ๆวัดพี่น้องเลยนั่นแหละวัดก็อยู่ ใกล้ๆนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะนี่ นั่นก็คือวัดพี่น้องเลยเอ่อแล้วก็นี่ก็คือเฮือนบ่เตียง เนาะนี่แหละเฮือนบ่เตียงกับพี่น้องเลย มีกกมังยมแล้วก็กกมังตะกบอืมแล้วก็ อ่า มีกกคูนพี่น้องเนาะ นี่ก็หัวเล็กนี่ก็บ่เตียงตั้งแต่สมัยบ่เตียงไปหาเงินตั้งแต่เจ็ดแปดปีก่อนพี่น้องเอ้ยมันเข้าสนิมหมดเลย เนาะขี้เมี่ยงกินเลยนะบอกง่ายๆเลยพี่น้องเอ้ย พอได้เงินมาซื้อ พอได้เฮ็ดหัวไว้เนาะอ่า พี่พี่น้องเอ้ย มันก็เดะมันก็เละดำหมดเลยเนาะตั้งแต่หลายปีเลยเจ็ดแปดปีแล้วพี่น้องเอ้ย สนิมกินหมดเลยเนาะ นี่แหละพี่น้องเอ้ย พี่น้องบางคนหลายคนอาจจะว่ายังบ่เห็นเพื่อนบ่เตียงเนาะ ก็สิถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งพี่น้องเอ้ยก็นี่แหละเพื่อนบ่เตียงก็เพื่อนไม้ เพื่อนไม้อ่าแต่ก่อนเพิ่นก็เฮ็ดทรงเฮือนไม้แล้วก็ธรรมดาแล้วก็พอบ่เตียงไปหาเงินอยู่ไทยพอได้เทื่อเล็กเทื่อน้อยแล้วก็ ให้เพิ่นก่อ ไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ ก็ตะกี้ก็ยังบ่ได้มีอันน่ะทาทรงทาสีหยังพี่น้องเอ้ย ก็เป็นไม้อ่าไม้ก็ที่จริงมันไม่แป้นเก่าๆแล้วแหละบ่เตียงก็ซื้อสีมาทาเนาะ มันก็เลยคือไม้หากะทาแล้วปีนี้พี่น้องเอ้ย แต่ก่อนมันก็เก่าๆกว่านี้อยู่เนาะบ่เตียงก็เลยอยากให้มัน <laughs> งามๆแหน่บ่เตียงก็เลยซื้อสีมาทาพี่น้องเอ้ยพอพอมันคือๆแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เดินเฮือนก็มีแค่นี้แหละพี่น้องเอ้ยหอมกระเจาะอยู่เนาะ ฝั่งยับมาฝั่งนี้ก็เป็นเป็นของอัน อันนี้ก็เป็นของเฮือนเอื้อยอ่าหรือว่าเฮือนอันลุงแหละเฮือนอ้ายของพ่อเนาะ ของบ่เตียงก็มีแต่แค่นั้น เดินหอมๆแหละพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องเอ้ย
ว่าว่านี่
เดี๋ยวล้างมือเนี่ย
ว่าตอนสายน้ำนี่ว่า
โอ้ย นี่เออ
นี่ว่า
สะอาดแต่พี่น้องเอ้ยบัดเนาะ อ่าตะกี้มีแต่ขี้ดินเพราะว่าขี้ดินมัน
ดินติดรถ
ติด อ่าติดมาน้ำรถนี่แหละพี่น้องเอ้ยติดมาน้ำรถบ่เตียงนี่เนาะ อ่าบ่เตียงไปบุกป่าบุกดอนมาพี่น้องนี่แหละขี้ตมมันก็ลูกอยู่เนาะมันก็ขึ้นมาอ่าเข้าเฮือน แต่ไปเพิ่นก็ล้างไม้ตลอดพี่น้องเอ้ย เออ เนี่ยอยู่เฮือนซื่อๆบ่มีแนวเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ อ่า เอาสำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงมารีวิวให้พี่ให้น้องเบิ่งเล็กๆน้อยๆพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เดี๋ยวสิขอตัวเดินทางไปถ่ายคลิปก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าก็สวยแล้วมื้อนี้ก็สิเที่ยงแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวบ่เตียงก็สิขอตัวเดินทางออกไปถ่ายคลิปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เอา ไปก่อนบ๊ายบายพี่น้องแน่สบายดีแน่น้องชาย พี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวบ่เตียงขอตัวก่อนเด้อพี่น้องเด้อวันนี้เด้อ เนาะสวยแล้วพี่น้องเอ้ย ก็มาอ่าถ่ายบรรยากาศเล็กๆน้อยๆให้พี่ให้น้องเบิ่งก่อน บ่เตียงสิออกเดินทางเนาะสาวไปเพิ่นเพิ่นล่างหน้าบ้านพี่น้องเอ้ย มีโอกาสมื้อนี้ก็น้องอ่าบิวลี่เพิ่นนอนพี่น้องเนาะ อ่า ตอนกลางเว้นพี่น้องเอ้ยเพิ่นนอนเว้นนั่นแหละ ก็ได้มีเวลาว่างหน่อยหนึงเพิ่นก็มาล้างหน้าบ้านพี่น้องเนาะ อ้าวโอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ยสำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงขอตัวลาไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่า ฝากพี่ฝากน้องเข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบ อ่าบ่เตียงโดยตลอดมาเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็บ่เคยข้ามโฆษณา ต้องขอขอบคุญขอบคุณขอให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้อยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจไปตลอดชีวิตนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเนาะ เอาสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอตัวลาไปแล้วพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคู่ทุกคนเนาะ